สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่จุดกางเต็นท์ เฌอ นี่นะฮะ ไม่น่าเชื่อจำได้ไหมผมเคยมาแนะนำตอนที่ยังไม่เสร็จเนี่ย โอ้ตอนนี้สวยงามเลยทีเดียวนั่นนะฮะบริเวณกางเต็นท์ก็จะอยู่ มุมนู้นเลย นะครับ เดี๋ยวลงไปดูกัน จุดเด่นของที่นี่ก็คือเนี่ยร้านกาแฟชิคๆนะฮะ ถ่ายรูปสวยๆ แต่เดี๋ยวเราไปดูมุมกางเต็นท์กันดีกว่านั่นเลยนี่ นะฮะ ดูกันใกล้ๆ นี่เลยนะฮะนี่นะฮะนั่งฟังเสียงน้ำตกสบายๆเลย แล้วก็กางเต็นท์กันริมน้ำเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า นะครับจำได้ไหมโหแต่ผมผมมาตรงนี้เลยยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะกางเต็นท์กันแบบ ริมๆแบบนี้นะฮะได้บรรยากาศสุดๆ
ตอนนั้นปลูกกระสัง
นี่เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป โอ้ยตรงนี้เดินไม่ได้แล้ว นี่ฮะแล้วก็กางกันริมแบบนี้เลย นี่ นะฮะ นี่นะครับหรือจะกางด้านในก็ได้นะฮะ นี่ด้านในก็ยังสามารถกางได้ นะครับยังเหลือเยอะเลย ค่ากางเต็นท์นะฮะ กี่เขาบอกเท่าไหร่นะ คนละร้อยยี่สิบใช่ป่ะรวมไฟด้วยมีไฟด้วยนะฮะ ถือว่าถูก ราคามาตรฐานเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ กางกันริมริมน้ำแบบนี้เลย แม่ตัวนี้โคแมนตัวนี้เห็นบ่อยละเริ่ม อันนี้อุปกรณ์ครบสวยงามเลยนะฮะ นี่ นะครับนี่อยู่ตรงนี้ยังได้ยินเสียงน้ำอยู่เลยนะ นี่ฮะเราก็กางกันริมริมน้ำแบบนี้เลยนะฮะ นี่อันนี้ลองฝึกนะฮะ นี่กำลังตอกสมอเลยนี่ แหม สุดยอด
ลองโยกดู อ่า ถ้าได้แล้วก็โอเค
นี่
แล้วก็มาขึงตัวเนี้ย
ลองฝึกดูนะฮะ แล้วเสร็จพอพอเป็นแล้วต่อไปแล้วก็ไม่ต้องทำแล้ว
ครับนั่งเฉยๆครับสบายครับ
แล้วแล้วก็ทำกับข้าวด้วยนะผู้ชายเราจะโอเคครับ
ครับ
แม่อันนี้
ปล่อยเขาวัด
นี่เลยนะฮะนี่ ก็ฟีลประมาณนี้เลยนะนั่งริมลำธารนะฮะวันนี้แดดอ่อนๆเริ่มอ่อนลงมาสบายเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยนั่งเล่นบริเวณนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็โอ้ชม วิวไป แหม นี่ฮะอุปกรณ์แหมเต็มเลยนะฮะ นี่ได้ฟีลสุดๆ ก็อะไรประมาณนี้นะฮะนี่ สามารถรองรับเต็นท์ได้อีกเยอะเลยนะฮะ นี่บริเวณนะฮะโดยรอบ นะมีขายส้มโอตรงนั้นด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นที่จอดรถนะฮะมีห้องน้ำอยู่บริเวณนั้นนะครับ แล้วก็มุมไฮไลท์ก็คือชิคๆหน่อยนะถ้าใครชอบชิคๆนะครับ นี่เลยก็มาสามารถกินกาแฟได้นะฮะ นี่แล้วก็นั่งอะไรแบบนี้ ซึ่ง work มากๆ จากจุดกางเต็นท์บริเวณนั้นนะฮะ ก็นี่มาด้านหลังร้านเนี่ยก็จะเป็นนะที่นั่งเพราะช่วงหน้าหนาวนี่คงได้ feel มากนั่งกินกาแฟนั่งกินขนมอะไรกันไปนะฮะ แล้วก็มาด้านหลังนี่ก็คือจะมีต้นไม้นี่ให้ดูนะฮะ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะฮะนี่ก็มาถ่ายรูปกัน ซึ่งมันคือต้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่เห็นไหม สวยงามเลยทีเดียว นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับจุดกางเต็นท์ เฌอ พะงานะฮะ ริเวอร์โฮมนั่นเอง นะครับค่ากางเต็นท์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ มีไฟพ่วงให้ด้วยนะครับแล้วก็ สามารถสั่งอาหารได้นะฮะ แล้วก็เนี่ย จุดเด่นคือเนี่ยกินกาแฟชิคๆถ่ายรูปสวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งเป็น จุดกางเต็นท์เปิดใหม่และช่วงหน้าหนาวเนี่ยคงจะพีคสุดๆเลยนะฮะตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ